ธนบัตร100บาทแบบที่16นะครับธนบัตรที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับเป็นธนบัตร100บาทแบบที่16เป็นแบบปัจจุบันที่ใช้ เรียกว่าจับจ่ายใช้สอยกันอยู่นะครับโดยขนาดของธนบัตรนั้นมีขนาด 7.20 คูณ 15.00 เซนติเมตรนะครับวันประกาศออกใช้ลงวันที่ 24 ธันวาคม 2557 วันออกใช้ลงวันที่ 26 นะครับ กุมภาพันธ์ 2558 นะครับ ภาพประธานด้านหน้านะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์คุยมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ โดยธนบัตร100บาทนี้ นะครับเรียกว่าออกแบบมานะ ในเซตเนี้ยนะครับในเซตแบบที่16ออกแบบมาเพื่อ ป้องกันนะครับการปลอมแปลงโดยเฉพาะเรียกว่ามีการพัฒนาลายน้ำลายจุดและลวดลายต่างๆที่ยากต่อการปลอมแปลงให้เหมือน นะครับ และอีกอย่างหนึ่งธนบัตรค่อนข้างที่จะดีไซน์ออกมาสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะถ้าใครสนใจก็ลองเก็บไว้สักหนึ่งใบนะครับ UNC เก็บไว้เป็นแบบที่ ไม่ได้ผ่านมือ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะเก็บมาสักหนึ่งใบนะครับเก็บเข้าไปในสมุดสะสม ธนบัตรนะครับเพื่อเอาไว้ดูนะครับในภายภาคหน้านะครับธนบัตรรุ่นนี้ โอเคสุดท้ายขอขอบคุณข้อมูลจาก ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเว็บไซต์ bot.or.th นะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจข้อมูลข่าวสารเหล่านี้นะครับที่ผมพูดไปเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับหรือดูธนบัตรอื่นๆธนบัตรที่ระลึกหรือธนบัตร ประเภทต่างๆนะครับได้ที่เว็บไซต์ bot.or.th นะครับถือว่าผมขอให้เครดิตแก่เว็บไซต์ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาณที่นี้ขอขอบคุณ